ฮัลโหล วันนี้แอมจะมา unbox ให้ดูนะคะว่าแอมได้อะไรมาจาก Celine ตื่นเต้นนะเปล่า มาดูกันนะว่าแอมได้อะไรมาบ้าง ใช้คำว่าได้อะไรมาบ้างได้มาอย่างเดียว ให้ดู ชดา ยังไม่ได้เห็นเลยเลยจ้า มาดูกันดีกว่าว่าอันนี้คืออะไร ชดา ตื่นเต้นไหมใครเดาถูกบ้างเอ่ย นี่ก็คือ Mini Triomphe น่ารักไหม อันนี้เป็น canvas นะคะ ตรงสายตรงนี้ก็เป็น calfskin เนาะ เดี๋ยวแอมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะว่าใบนี้สามารถใส่อะไรได้บ้าง แต่ระหว่างนี้แอมเทียบให้ดู อันนี้คือ Prada ที่แอมใช้ประจำนะ อันนี้คือ Mini Triomphe นะ ขนาดมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย ใกล้เคียงไหม ก็ใกล้นะ เดี๋ยวไว้แอมจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าใบนี้สามารถใส่อะไรได้บ้างเนาะ แล้วก็เทียบกับพวก Prada แล้วก็ Chanel แล้วกันว่าสามารถใส่ได้มากน้อยต่างกันยังไง ไหนใครเดาถูกบ้าง คอมเมนต์มาสิโอเค เดี๋ยวแอมไปเล่นกระเป๋าก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อ๋อลืมเล่า มาเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าใบเนี้ยแอมจองไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนาะ ตอนนั้นมันเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยราคายังอยู่ที่ 29,500 บาท ตอนที่แอมได้เนี่ยวันนี้ก็คือวันที่ 15 กุมภาตอนนี้ราคาปรับเป็น 33,000 แล้วนะ ปรับตั้งแต่วันที่ 19 มกรามั้งถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่ โอเค ก็มาเล่าให้ฟังว่าแอมจองไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาก็ทั้งหมด พฤศจิกาธันวามกรากุมภา3 เดือน ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปสอบถาม SA ดูนะคะ ว่ายังสามารถจองได้ไหม แต่เท่าที่แอมทราบล่าสุดเนี่ย คิวของตัว Canvas อันเนี้ยมันน่าจะอยู่ที่คิวที่ 300 แล้วอะ ก็ใครต่อคิวอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วไว้จะมารีวิวให้ดูเนาะว่าใส่อะไรได้บ้าง